สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับพบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel และรายการนะครับ คนทำงาน เอช อาร์ กับประกันสังคม เงินเดือนเท่ากันได้รับเงินชราภาพไม่เท่ากัน และเวลาคิดเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือน สุดท้าย ก็ได้รับเงินบำนาญชราภาพไม่เท่ากันเช่นกัน มีคำตอบ ซึ่งหลายคนสงสัยเรื่องการคำนวณเงินชราภาพไม่ว่าจะเป็นการคำนวณ เป็นเงินก้อนบำเหน็จชราภาพหรือไม่ว่าจะเป็นการคำนวณ เป็นเงิน บำนาญชราภาพรายเดือน เงินเดือนเท่ากันแต่ได้รับเงินบำเหน็จไม่เท่ากัน ซึ่งมีสาเหตุ ที่ผู้ประกันตน ที่มีเงินเดือนเท่ากันได้รับเงินชราภาพไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับงวดการส่งเงินสมทบด้วยนะครับ บางคนมีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทเท่ากัน เวลาคิดเงินบำเหน็จเงินก้อนก็จะต่างกัน อาทิเช่นนายกส่งเงินสมทบมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบงวดเวลาคิดเงินบำเหน็จชราภาพเป็นเงินก้อน นายกจะได้รับเงินบำเหน็จเท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ส่วนนายขอ ส่งเงินสมทบมาแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบงวด ทั้งที่นายขอมีเงินเดือนเท่ากับ นายก นายขอจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเป็นเงินก้อนเท่ากับ เก้าหมื่น บาท ต่างกัน สองหมื่นสองพัน บาท ซึ่งสาเหตุนี้ก็เพราะว่า งวดเงินสมทบนายขอมากกว่านายกนั่นเอง งวดเงินสมทบมีผลต่อการรับเงินบำเหน็จเงินก้อน และก็ทำไม การคำนวณเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย ได้เงินเดือนเฉลี่ยเท่ากัน เงินเดือนเฉลี่ยที่ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ไม่เท่ากันอีก ก็ขึ้นอยู่กับงวดเงินสมทบเช่นกัน งวดเงินสมทบจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่นำมาคิดคำนวณกับเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบงวดสุดท้าย นะครับก็จะมากตาม และเมื่อคูณกับจำนวนเงินเดือน เฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย ก็จะเท่ากันก็จะทำให้เงินบำนาญชราภาพ ที่ได้รับ ต่อเดือนต่างกัน อาทิเช่นนายคอส่งเงินสมทบมาแล้วเท่ากับสองร้อยยี่สิบแปด งวด จำนวนเปอร์เซ็นต์จะเท่ากับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนนายงอส่งเงินสมทบมาแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดงวด จำนวนเปอร์เซ็นต์สำหรับการนำมาคิดกับเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หากนำมาคิดเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือน นะครับ ถึงแม้ว่า เงินเดือนเฉลี่ยจะเท่ากันเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากันก็ตาม แต่เวลาคิดเงินบำนาญชราภาพรายเดือนจะต่างกันนะครับเพราะว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์หรือ การส่งเงินสมทบจำนวนงวดเงินสมทบไม่เท่ากัน นายคอจะได้รับเงินชราภาพเป็นเงินบำนาญ รายเดือนต่อเดือนเท่ากับ สามพันเก้าร้อย บาทต่อเดือน ส่วนนายงอ จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเพียงแค่เดือนละ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้น สรุปแล้วหากมีเงินเดือนเท่ากัน หรือมีการคิดคำนวณเงินเดือนเฉลี่ยเท่ากัน เงินที่ได้รับไม่ใช่ว่า จะได้เท่ากันนะครับ ซึ่งหากรับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ ก็จะขึ้นอยู่กับงวดเงินสมทบที่ส่ง โดยเงินบำเหน็จนะครับงวดเงินสมทบสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้างวดแต่หากรับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ก็ขึ้นอยู่กับจำนวน งวดเงินสมทบที่ส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ